จะบอกว่าร้ายไหมร้ายแรงไหมแรงมันช่วงจุดจบของ cycle ของพระแม่กายา แล้วไม่ใช่อลิซาเบธคนเดียวที่พูดเรื่องปีนี้นะคะหลายคนพูดเรื่องปีนี้นะคะคือปี 2025 เอาตัวเลขมาบวกกันก็คือตกเลข 9 คือมันเป็น end of cycle เป็นเรื่องของ death and rebirth คือตอนเนี้ย เราอยู่ในช่วงที่แบบ จะบอกว่าร้ายไหมร้ายแรงไหมแรงมันช่วงจุดจบของ cycle ของพระแม่กายาแล้วเดี๋ยว rebirth มันก็กำลังจะเกิดขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนนะคะที่ได้ยินข่าวเนาะบอกว่าปีนี้นะ ใบไม้จะร่วงเยอะเข้าใจกันใช่ไหมคะใบไม้จะร่วงเยอะ ปีนี้มันก็จะเยอะอย่างมากๆไม่ต้องตกใจกลัวมันเป็นเรื่องธรรมดา EA เธอแนะนำว่าเราควรจะโฟกัสเรื่องไหนคะเรื่อง shadow work Shadow work คืออะไรคะ คือ ตัวเรา ในมุมมองของที่เราไม่ยอมรับ คือเรา มีความมืดอยู่ในตัวกันทุกคนนะคะ แต่บางอย่างเราไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่เป็น ending cycle เราจะต้องกลับมาดูเงาของเราแล้วค่ะว่า อะไรอะที่นิสัยที่ฉันไม่ดีที่ฉันไม่ยอมรับในตัวตนของฉัน อะไรที่ฉันแบบแย่แต่ฉันไม่ยอมรับ เฮ้ยแต่บางทีบางคนแบบไม่ยอมรับมันก็ไม่รู้อะ <laughs> ลองไปถามเพื่อนๆถามญาติดูไหมว่าเฮ้ยเธอเห็นอะไรแย่ๆของฉันบ้างอะแต่ว่าดูดีๆนะคะคุณไปถามใครมาเขาอาจจะใส่ความให้คุณก็ได้นะง่ายๆนั่งสมาธิแล้วกลับมามองดูตัวเองว่ามีความมืดอยู่ในตัวอะไรบ้างมานั่งแจกแจงตัวเองแล้วก็ มายอมรับซะให้อภัยตัวเองซะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสกันนะคะซึ่งมันก็สัมพันธ์กับเรื่องของ energy healing นะคะซึ่งโค้ชพูดไปในไลฟ์สดของช่อง Health Coach Natalie มา อย่าโฟกัสแค่ที่ร่างกาย คุณจะถูกทิ้งไว้แล้วก็ล้าหลัง พระแม่กายานะคะ แล้วก็เราจะต้องเคลียร์ dark energy ของเรา มันก็สัมพันธ์กับเรื่องของ shadow work มันจะมี dark energy เข้ามาจาก ภายนอกด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้จักปกป้องตัวเองละ รู้จักเคลียร์พลังงานลบๆก่อนนอน สร้างพีระมิดไว้นะคะ สร้างแสงรอบๆตัวเราไว้ แสงสีเหลืองทอง เป็นแสงที่เขาเรียกว่ามี power อย่างมากในการปกป้องตัวเรา หรือเอาตัวคุณไปอยู่ไว้ในเมอร์คาบานะคะ หรือพีระมิดอยู่บนหัวสร้างไว้ คุณต้องปกป้อง แล้วก็ส้อมเสียง 4,096 <coughs> เอาไว้ไล่พวก Dark Energy การเคลียร์ dark energy ของเรา ด้านมืดของเราเนี่ย ก็คือเราจะต้องมารีวิวตัวเราแล้วว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีต อดีตคือชาตินี้แล้วกันนะ เอาชาตินี้ก่อนนะ คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง ประสบการณ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องแย่ เรื่องลบ เรื่องอะไรเลวร้าย ทั้งโดนทิ้ง โดนอกหัก โดนหักหลัง โดนไล่ออกจากงาน ตกงาน ล้มเหลว bankruptcy หรืออะไรก็ตาม ประสบการณ์ตรงนั้นมันสอนอะไรให้คุณ นั่นคือ shadow work ของคุณค่ะ มาเคลียร์ตรงนั้นซะ นี่แหละค่ะ ปีนี้เป็นปีที่เรื่องเคลียร์เรื่องพลังงานลบๆ แล้วก็ work on shadow work ของคุณนะคะ